เอาล่ะกราบสวัสดีท่านท่านผู้ชมทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ เราห่างหายไปกับ YouTube ค่อนข้างนานมาเลยทุกคนแล้วตอนนี้ครับทุกคนก็คือก็คือก็น่าจะเห็นในชุมชนผมแล้วนะ ที่ผมโพสต์ไปทุกคนก็คือ รหัสหลักกู้เป็น หอยอะไรไม่รู้ทุกคนแล้วมันก็ตอนนี้คือเหมือนว่ารหัสผมเนี่ยมันจะโดนเปลี่ยน password นะแล้วแบบผมก็ไม่รู้ว่าแบบมันแก้ยังไงแล้วพวกผมเนี่ยทำเมลแดงไว้นะทุกคน แล้วแบบผมยังไม่ได้ไปผูกเมลกลับเลยอะแล้วคือตอนนี้มันก็ เหมือนว่า อาร์ ไอ พี ไปเลยทุกคนในส่วนรหัสหลักผมนะครับทุกคนซึ่งก็เล่นมาตั้งสองปีนะก็ อ่าน่าเสียดายมากเลยทุกคนสำหรับรหัสหลักผม ซึ่งตอนนี้ผมก็สมัคร ไอ ดี ใหม่มาทุกคนก็ชื่อก็คล้ายๆรหัสหลักผมเลยนะอ่าเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะทุกคนเผื่อมีใครอยาก add มานะ อยากจะ add มาผมก็ไม่น่ารับหรอกผมหยิ่งอะนะโอเคทุกคน ก็ตามนี้ครับ ก็ในส่วนรหัสนี้ทุกคนก็คือ ก็สร้างใหม่นะของก็อาจจะมีค่อยเยอะทุกคนแล้วก็เพชรก็มีน้อยนิดมากเลยทุกคนแล้วก็ตังค์ max ครับเพราะว่าผมเนี่ยไปฟาร์มอีเวนต์วาเลนไทน์มานะ อ่ะทุกคนนะเราเสียเวลามาเยอะแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าทุกคน คลิปนี้ครับเราจะมาสอนทำเออพลัง Squid Game ทุกคนก็คือพลังโกโกวาแหละมาไปเริ่มกันเลยทุกคน ซึ่งจุดทำมันทุกคนมันจะอยู่หลังเกาะแรกนะทุกคนหลังบ้านตรงเกาะแรกนะหลังจุด หลังบ้านจุดเกิดเกาะแรกตรงนี้เลย เราต้องใช้ทั้งสอง Circle Mark Triangle Mark Square Mark แล้วก็ Leader Mark แล้วก็ใช้โกโกวาทุกคน แล้วก็ใช้ตังค์อีกประมาณนี้คนสี่ห้าหกศูนย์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 เบลีนทุกคน ในการซื้อ Squid Game นะทุกคนก็ อ่ะ ซึ่งอ่ะวิธีการหาทุกคนก็คือสอง Circle Mark Triangle Mark แล้วก็ Squid Mark อ่ะไอไออะไรวะ Square Mark ทุกคนก็คือหน้ากากวงกลมเออสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมอ่ะทุกคน ในส่วนหน้ากากสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมครับก็ ในนี้ไม่น่ามีหรอก แต่ว่ามันเนี่ย เหมือนว่ามันจะหาไม่ได้ในสองหน้ากากสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมทุกคน ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันหายังไงนะแต่แต่ว่า ผมรู้สึกว่ามันจะหาไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มีที่ไหนที่มันแลกได้เลยหรือเปล่า อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนนะทุกคน เผื่อมันมีอยู่ในนี้นะเผื่อมันมีอยู่ใน ในนี้นี่ เผื่อมีใน พวกกันนี้ทุกคนที่มันแบบขายนะที่มันเอาไว้แลกอะทุกคน ซึ่งดูทรงก็เหมือนว่าจะไม่มีทุกคนอ่ะตามค่าครับไม่มีครับทุกคนซึ่งเพราะพวกนี้ครับถ้าถ้าทุกคนจะไปหาทุกคนลองไปขอเพื่อนเอานะสำหรับคนที่มีนะทุกคนแล้วก็ คือ ของพวกนี้ไอ้อะไรวะไม่ใช่สิ ในสองหน้ากากสี่เหลี่ยมใช่ปะเดี๋ยวหน้ากากอะไรวะ อ่าหน้ากากสี่เหลี่ยมนะทุกคน หน้ากากสี่เหลี่ยมนี้ทุกคนก็แลกได้จากอีเวนต์วาเลนไทน์ครับแล้วก็ Leader Mark นะ นี่ทุกคน แลกได้จากอีเวนต์นี้ทุกคนสำหรับเอ่อหน้ากาก สี่เหลี่ยมครับแล้วก็ Leader Mark ทุกคน แต่ว่าในสองเอ่อหน้ากากวงกลมกับสามเหลี่ยมหาไม่ได้นะทุกคนทุกคนต้องไปหาแลกกันนะ ก็เป็นระดับ Legendary ทุกคนนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวหากันนะนี่ทุกคนนี่เลยสองอย่างนี้ทุกคนเหมือนว่าจะหาไม่ได้นะทุกคนก็เอ่อต้องไปขอคนอื่นเอานะทุกคนอ่ะตามนี้ครับ อ่ะ แล้วก็อย่างต่อไปทุกคนจะเป็นสองเอ่อโกโกวาครับนี่ชุดโกโกวานี่นะ ซึ่งวิธีการหาทุกคนก็แลกจากอีเวนต์วาเลนไทน์ครับทุกคน แลกจากอีเวนต์วาเลนไทน์เหมือนเดิมนะ หรือไม่ก็ทุกคนก็ไปลงดันแล้วก็เอามาแลกนะครับทุกคนก็ใช้ point ประมาณ สี่สิบห้า นะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูให้ให้ดูก่อนนะทุกคน นี่เลยนะครับทุกคน สี่สิบห้า นี่ ใช้นี่เลย สี่สิบห้า point ทุกคนแลกโกโกวาครับ อ่า แล้วก็มีวิธีนึงคือตีบอสฉลามที่โลกสองทุกคน ซึ่งผมก็ไม่มีภาพให้ดูนะ เดี๋ยว ก็ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แหละ มาครับ ก็เรามาแลกกันเลยดีกว่าทุกคน มา แลกกันเลยนะ เราจะเอาของมาทั้งหมดเลยนะทุกคน นี่ แลกเลย ปั๊บเรียบร้อยทุกคนเราได้แล้ว ตังหายไปโคตรเยอะ ทุกคนดูตังผมสิ ตังหายไปโคตรเยอะเลยทุกคนมาครับ ก็มาเรามารีวิวกันเลยดีกว่า ก็ สำหรับพลังเออ Squid Game ทุกคนก็จะมีทั้งหมดสี่ skill นะทุกคนมาครับ ก็เราจะไปรีวิวที่เกาะอันนี้แหละ เกาะ island เนี่ยทุกคน อะไรวะ เออ เกาะ เกาะอีเวนต์เออ โคตรมั่วทุกคนตอนนี้นะ เอามาทุกคนมา skill Z ครับ อ่า skill Z คืออะไรวะ skill Z เหมือนเป็นการระเบิด อ๋อกดรัวๆได้ด้วย skill cooldown ไวๆว่ะ skill cooldown โคตรไวทุกคน อ่ะกดระเบิดปังแบบนี้เลย นี่ ประมาณนี้ทุกคน ก็ใช้ spam ใช้ spam skill ฟาร์มได้นะทุกคน skill ต่อไปทุกคน skill X ครับ แล้วในส่วน skill X ก็อ่า skill spam เหมือนกัน เป็นการยิงปืนนะ skill skill spam แล้วมันตีธรรมดามาอ่า อ่าตีธรรมดาไม่ได้ดีกว่า แต่ว่า skill พวกนี้มันใช้แทนตีธรรมดานะทุกคน skill ต่อไปทุกคน skill C ครับ การเรียกการ์ดมายิงนี่ทุกคน ชื่อโคตรแรง โคตรแรงทุกคนผมว่ากด แบบ เปิด auto click กด skill C แล้วก็มาฟาร์มไอ้พวกนี้ได้เลยทุกคนฟาร์มของได้เลยนะ ยับไปดูครับ skill ต่อไปทุกคน skill V ครับ skill นี้เป็น skill เอ่อเรียกว่าเป็น skill ในสอง มันเป็น skill แบบ ulti เลยนะทุกคน skill นี้แม่งโคตรขี้โกงนะทุกคนก็คือ อ่าหลังจากเราเสกมาแล้วทุกคน หลังจากเราเสกในสองโกโกวามาแล้วทุกคนก็คือก็เห็นนั่นแหละ มันก็จะเป็นการเรียกการ์ดแล้วก็เรียกโกโกวามา A E I O U นะทุกคนนะตามนั้นนะครับทุกคน แล้วก็คือถ้าเกิดว่าตัวไหนขยับนะมอนก็จะเป็นสีแดงนะทุกคน แล้วมอนก็จะตายทันทีนะบังคับตายนะทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวผมลองทำให้ดูนะ นี่ อ่าผมลองตีให้ตัวหนึ่ง นี่ แล้วก็รอมันหันมา นี่เห็นไหมมันเป็นสีแดงแล้วก็ตายนะทุกคน เหมือนว่ามันจะบังคับตายนะ ผมก็ไม่รู้ทุกคนเพราะว่า damage มันแบบ
คือ เห็นเขาบอกว่ามันบังคับตาย ซึ่งผมก็เพิ่งแลกมาแล้วผมก็ยังไม่รู้เลยเลยทุกคน ก็น่าจะตายทันทีนะคนเป็นตัวอะไรก็ช่างนะ
ซึ่งก็เป็นพลังที่ค่อนข้างโกงนะทุกคน แต่พลังเนี่ย Squid Game ทุกคนก็ ก็สมควรโกงแหละทำยากชิบหายนะอะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอเคทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด sub ไปด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน โอเคครับก็ ไอ พี รหัสหลักผมด้วย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ